โ e l l สวัสดีครับว่างก็หาเวลามาพูดคุยเล่นๆด้วยสักแป๊บนึงครับจริงๆมาอวดผมใหม่ด้วยตัดผมมาใหม่ครับผมวัสดีครับหลังจากห่างหายไปนานมากน่าจะใช่ครับแั่ผมมาครับตัดสั้นเลยเขาเนี่ยรอบนี้ตัดสั้นแบบสั้นมากสั้นแบสุดๆในรอบ กือบสิบปีมั้งที่แบบผมไม่ได้ตัดผมสั้นขนาดนี้ใช่เหมือนก็ <c oughs> จะดูแบบแปลกๆหน่อยตัดผมมาครับผมใช่ครับก็จะเป็นทรงประมาณนี้ใช่อยากเป็นลุกครับผมไปตัดอยู่ที่ร้านไฮซาลอนมาครับจากพี่อยู่ครับช่างอยู่ใช่ครับยูลุกเซย n g เด็กเลยครับผมตัดผมตรงนี้เด็กับเด็กมากจริงๆนะครับชินชาวาชายมีแต่คนช็อกว่าทำไมตัดผมคือหนึ่งคือผมไว้ทรงผมผมทรงเดิมมาน่าจะประมาณตั้งแต่เข้าวงการนะครับผมไม่แทบจะไม่เคยเปลี่ยนทรงผมเลยผมก็เลยเอ้ยเปลี่ยนลุคดูไหมแบบว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วงนี้เราปิดกล้องไปแล้วแล้วก็สามารถทำอะไรได้แล้ว ก็เลยลองลองลองเปลี่ยนเปลี่ยนดูครับม <laughs> ันก็จะมันก็จะเดิๆหน่อยตัดสั้นเลยครับผมมีคิดมาสักพักแล้วว่าจะตัดใช่ครับกับกายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยรอบนึงเน่ยลยจะคนตกใจว่ากดเข้ามานึกว่าใครกับกายเป็นเด็กยิ่งกว่าเดินครับผมผมตรงนี้ครับ แต่มันก็สบายดีครับสระผมแล้วเป่าผมแห้งเร็วสะดวกดีใช่ครับม,ม,มันก็แบบผมให้ดูอันนี้ไปย้อมสีกลับด้วยให้มันเป็นสีน้ำตาลหน่อยครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเข้ามาพูดคุยแล้วก็มาอวดตรงผมใหม่ครับผมเราหลายคนเห็นผมทีเดียวแล้วตกใจก็จะได้ทุกคนจะได้เห็นหน้าก่อนเนาะเดี๋ยวผมเอาอะไรมาให้ดูมีครัผมลุกลักผมไหนไม่ค่อยมีใครเห็นหน้าพลิกอะไรใช่ไหม บอกว่าแอนโชว์หน้าพิทหน่อยใชอันนี้แมวผมเองครับผมชื่อพิกโกโลร่ครับเอ็กวจดดีพี่ๆทางบ้านเซ่เดวเป็นเด็กดีไหมเ,เด็กดีไหมเป็นเด็กดีหรือเปล่าสงสัยไม่อยากเล่นเขาเลยปล่อยน้องเขาไปก่อนนะ้นองเขาไปก่ ทำไมคุณไม่ย้อมผมนี่ย้อมแล้ครับย้อมเป็นสีน่าจะสีดำเอ้ยสีน้ำตาลครับผมเนี่ยถ้าดูจากไกลๆจะเห็นเป็นสีนี้<ม>อาา่าฮตัดสั้นเลยครับรอบนีม้มันก็สบายหัวดีเพิ่งเคยตัดครั้งแรกครับผมใช่มีหลายคนน่าจะงงทำไมผมตัดน เปลี่ยนเปลี่นลุกบ้างครับลุกเดิมมาหลายปีแล้วเดี๋ยวกําลังจะไปทานข้าวครับผมครับก็เห็นว่าวันนี้เป็นวันเออเป็นเดือนไพร์มันใช่ไหมครับผมก็เห็นเขาก็มาร่วมเฉลิมฉลองด้วยผมก็มีโอกาสได้ไปเดินผ่านสักนิดนึงก็เห็นโอ้โหสุดยอดมากครับผมขอให้พอระบอลผ่านมีหลายคนตกใจกับใครเปรมเองครับเปรมคนเดิม คนเดิมครับผมแค่เปลี่ยนทรงผมไม่เลยครับจริงๆทรงนี้แบบว่ามันเหมือนกลับไปเป็นเด็กมากกว่าตอ,อนผมแบบอายุเท่าไหร่นี่อหมอต้นนะครับทรงน,รงนี้เพราะว่ามปลายก็ได้ไหวอย่างเอ้ยแต่มีตอนรอต่ทรงผมมันก็ไม่เหมือนกันอืมใช่ครับก็<ม>ตตดท่านเลยว่าจะได้ทำอะไรสะดวกขึ้นด้วยอืม ต่อผมง่ายขึ้นอะไรไม่ต้องดูแลเยอะไม่ต้องดูแล,แล,และอะไรมากครับผมจะเป็นห้หนุ่มผมตั้งเยอะครับผมผมยังติดจมกกูกเลยเพิ่งไปตัดมานี่ครับหนุ่มจีนน้องมาต้นใช่ครับใช่แล้วผมแม่ของคุณสวยมากขอบคุณครับผมเดี๋ยวอยู่ไปสักพักน่าจะชินครับผมเพราะว่า ตอนนี้มองกระจกทีไรก็รู้สึกเอะนี่ใครแบบไม่ไม่ไม่ได้คุณหน้าคุณตาใช่ไหมหลายคนน,น,น่าจะตกใจเพราะผมเองก็ตกใจมากตกใจจริงๆใช่ครับ <c oughs> ครับผมก็เห็นเดี๋ยวเดือนนี้น่าจะมีงานที่แบบได้เจอทุกคนอยูน่นะครับผม <c oughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแจ้งทีว่ารู้สึกว่าไม่ได้เจอแฟนๆชาวชาวไทย นานมากแล้วก็ไม่ได้พบปะพูดคุยกันนานเหลือเกินตะก,กี้ไปทัวร์แฟนนี้มาครับไปต่างประเทศมาในหลายๆประเทศ <c oughs> <c oughs> ครับก็ประมาณนี้ครับผมแวะเข้ามาท,าทักทายเฉยก็ไว้มีโอกาสหรือว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมไปคุยกันนะครับไ้คุยกันใหม่เดี๋ยวไว้หาโอกาสมาคุยด้วยเรื่อยๆครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกินข้าวแล้วก็ใครเดินทางก็ ตั้งใจขับรถแล้วก็ยัวโมจะดูไลฟ์นะครับผมถ้าใครขับรถไปด้วยอยครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ